แต่ตอนนั้นข่าวมันดังมากเลยนะ
น้อยใจมากกว่าอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยเป็นเพื่อนกันแล้วทำไมไม่บอกบลาบลาอะไรเงี้ยเจนก็เป็นแบบเหมือนงอนแฟนอะโกรธ
เออ
unfollow เด็กๆอะ
เออใช่
เออ
แต่ว่าแบบแป๊บเดียวก็หาย
แต่ท้ายที่สุดแล้วเพื่อนก็สำคัญกว่าผู้ชายค่ะ
แสดงว่าทะเลาะกันเรื่องผู้ชาย
ใช่
อ่า
อืม
ยอมรับตรงๆค่ะว่าเคยงอนจนไม่คุยกันหลายเดือนสำหรับสองเพื่อนซี้แก๊งนางฟ้าเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณและก็วุ้นเส้นวิริฒิพาก่อนจะได้อีกหนึ่งเพื่อนซี้ในแก๊งอย่างนานาไรบีนาช่วยประสานเป็นกาวใจเชียร์ให้คืนดีกันจนสำเร็จนะคะ ยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะหรือว่าแตกคอแค่เพื่อนงอนกันเฉยๆเท่านั้น
พี่ลองกลับกันเนาะแล้วก็ลองเป็นแบบว่าเอาใจเจนนี่ไปใส่ในใจพี่เองคือมันมันมันเสียความรู้สึกหมดเลยอะค่ะแล้วก็ก็รู้สึกว่ามันความรู้สึกดีๆไม่ได้สร้างขึ้นมาได้ง่ายๆอะค่ะเพราะฉะนั้นเจนขอถอยตัวเองออกมาจากเหตุการณ์ตรงนี้ดีกว่า
ถ้าจะถ้าจะพูดว่าเจนนี่กับวุ้นเส้นคือตัดขาดความเป็นเพื่อนเลยได้ไหม
เจนไม่อยากพูดอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ณวันนี้คือเจนว่าเจนต้องรักษาใจตัวเองให้ให้มั่นคงแล้วก็แข็งแรงที่สุดอะค่ะเจนนี่ถึงจะตอบว่าหลังจากนี้เจนจะเป็นยังไงได้แต่ณวันนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิ่งเกิดแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามันเราพิจารณาแล้วอะค่ะว่าควรจะทำยังไง
เพื่อนในแก๊งเองมีเป็นกาวใจอะไรให้ไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าเจนก็ได้ให้เหตุผลกับเพื่อนทุกคนว่าลองเอาใจเจนนี่ไปใส่ใจเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง
คือพยายามพูดแต่ว่าถ้าถ้าวุ้นว่าถ้าคุยคุยกับแก๊งนางฟ้าคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะวุ้นคิดว่าวุ้นคุยกับเจนนี่ไปเลยดีกว่า ซึ่งมันยังไม่ถึงจุดนั้นก็ก็มันก็มีปัญหาพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะแบบวุ้นพูดช้าไปรู้ช้าไปบอกช้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แต่ว่าความสัมพันธ์ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ของวุ้นกับเจนนี่วุ้นก็เขาก็เป็นเพื่อนวุ้นมานานอ่ะแล้วแล้วตั้งแต่รู้จักกันจนถึงวันนี้เราไม่เคยทำร้ายกันอ่ะเราแบบ เราอยู่กันมาแบบอย่างที่ทุกคนเห็นนะอาจจะแบบปีนึงเจอกันนะก็ไม่ได้บ่อย แต่ว่าวุ้นก็ไม่เคยแบบว่าทำอะไรไม่ดีหรือเขาก็ไม่เคยทำอะไรไม่ดีให้วุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือวุ้นไม่อยากให้เรื่องนี้เรื่องเดียวมันกลายเป็นเรื่องที่แบบทุกคนมานั่งตัดสินแทนเราว่าแบบคนนี้เป็นอย่างนั้นแบบตอนนี้เรื่องมันไปไกลกว่าความเป็นจริงเนี่ยวันนี้วุ้นพูดทุกอย่างวุ้นแบบออกมาจากใจเลยเมื่อคืนวุ้นก็แทบไม่ได้นอนเลยเพราะว่าวุ้นรู้สึกว่าตอนนี้คนเข้าใจแบบผิดไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นวันนี้วุ้นชัดเจนมากแล้วทุกครั้งที่วุ้นตอบคำถามวุ้นอยู่ในวงการนี้มาสิบหกปีแล้วพี่วุ้นแบบตอบคำถามอะไรวุ้นก็จะชัดเจนตลอดแล้วก็ความจริงวันนี้วุ้นก็อยากให้มันจบวันนี้ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของวุ้นกับเจนนี่เนี่ย ก็เหมือนกันในทางกลับกันวุ้นก็เจ็บไม่แพ้เขาเหมือนกันวุ้นก็เสียใจที่แบบมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
โดยล่าสุดค่ะทางอินสตาแกรมของโพลิพัทจัดให้นะคะ มีการเผยคลิปสัมภาษณ์ของเจนนี่และก็วุ้นเส้น จากรายการสามแซ่บที่จะออกอากาศในวันนี้อาทิตย์ที่ สอง เมษายน มาเรียกน้ำย่อยเป็นบางส่วนนะคะ โดยตัดช่วงที่ถูกถามถึงเหตุผลว่าทำไม ถึงงอนกันมาโพสต์ลงเป็นออเดิร์ฟอีกด้วย ทั้งนี้นะคะเจนนี่ค่ะเผยเหตุผลที่ไม่คุยกับวุ้นเส้นเป็นระยะเวลาหลายเดือน ว่าตนเนี่ยน้อยใจว่าเป็นเพื่อนกันแล้วทำไมไม่บอก เจนนี่ก็อารมณ์เหมือนงอนแฟนแบบเด็กๆโกรธก็ unfollow แต่แป๊บเดียวก็หายท้ายที่สุดแล้วเพื่อนก็สำคัญกว่าผู้ชายก่อนที่พิธีกรหลักนะคะอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะจะขยี้ต่อว่าแสดงว่าทะเลาะกันเรื่องผู้ชาย ซึ่งทั้งคู่นะคะก็ยอมรับว่าใช่ ตอนนั้นกลายเป็นข่าวดังมากก่อนจะกลับมาสนิทสนมกันเหมือนเดิม
แต่ตอนนั้นข่าวมันดังมากเลยนะ
น้อยใจมากกว่าอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยเป็นเพื่อนกันแล้วทำไมไม่บอกบลาบลาอะไรเงี้ยเจนก็เป็นแบบเหมือนงอนแฟนอะโกรธ
เออ
unfollow เด็กๆอะ
เออใช่
อืมอืม
อืม
แต่ว่าแบบแป๊บเดียวก็หาย
แต่ท้ายที่สุดแล้วเพื่อนก็สำคัญกว่าผู้ชายค่ะ
<laughs>
แสดงว่าทะเลาะกันเรื่องผู้ชาย
ใช่
อ่า
อืม
ก็ต้องบอกเลยว่าแค่ตัวอย่างนะคะยังชวนให้จับตาขนาดนี้ก็ต้องไม่พลาดนะคะ รอติดตามชมกันแบบเต็มๆทางรายการสามแซ่บนะคะในวันนี้วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ